ช่วงนี้ราศีใด ยิ่งเสี่ยงโชคยิ่งรวยนะครับมาดูซิว่าเป็นราศีของท่านหรือเปล่านะครับผมจะเสี่ยงราศีละ1ใบ12ราศีก็คือ12ใบนะครับอ่ะมาดูกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับและไพ่ที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าใบที่ขึ้นมาแต่ละราศีเนี่ยเป็นไพ่ดีถือว่ามีโชคมีลาภยิ่งเสี่ยงโชคยิ่งรวยแต่ถ้าเป็นไพ่ธรรมดาก็ไม่ดูนะครับราศีแรกครับราศีมังกรได้ไพ่อัศวินดาบครับต้องบอกว่าราศีมังกรต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อและแรงกายเนาะไพ่ดาบราศีต่อมาครับราศีกุมได้ไพ่ราชาถ้วย King of Cup ก็ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาคำพูดจะให้โชคให้ลาภได้ราศีต่อมาครับราศีมีนครับได้ไพ่ Temperance ช่วงนี้ต้องเดินทางครับชีพจรรองเท้าสักนิดหนึ่งแต่การพูดการค้าขายหรือว่าติดต่อนะครับออนไลน์ก็ให้โชคให้ลาภได้เพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องงานมากกว่าครับราศีต่อไปครับราศีเมษเขาบอกเน้นราศีนี้อ่ะได้ไพ่ The Death เลยนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับเพราะฉะนั้นต้องงดเสี่ยงนะครับเพราะว่าไพ่ The Death ให้ไปทำบุญกับโรงศพคนเจ็บคนป่วยดีกว่านะครับราศีต่อไปครับราศีพฤษภอ๋อ นี่ครับไพ่ราศีพฤษภ The Star ครับมีไพ่ของความโดดเด่นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่ายิ่งเสี่ยงโชคยิ่งรวยได้ครับราศีพฤษภนะครับราศีต่อไปครับราศีเมถุนครับได้5ถ้วยคอตกเลยกังวลใจหรือมีความว้าวุ่นเพราะฉะนั้นราศีเมถุนอย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคนะมันจะสร้างหนี้สินเก่าให้เพิ่มหนี้สินใหม่อีกนะครับราศีต่อไปครับราศีกรกฎครับได้ไพ่อัศวินไม้เท้าแปลความหมายถึงความขยันความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นความเพียรพยายามจะให้งานให้ความสำเร็จมากกว่าราศีต่อไปครับราศีสิงห์ครับได้ไพ่5ดาบไม่เลยไม่ควรเสี่ยงโชคครับไพ่5ดาบตัวนี้จะหนี้เพิ่มเพราะฉะนั้นน้ำพักน้ำแรงราศีต่อไปครับราศีกันนี่9เหรียญนะครับต้องบอกว่าราศีที่ยิ่งเสี่ยงโชคยิ่งรวยครับนี่ครับ9เหรียญราศีกันครับได้เงินเพิ่มพูนได้มีสิ่งต่างโชคดีราศีต่อไปครับราศีตุลครับได้ไพ่6ถ้วย6ถ้วยแปลความหมายถึงชีวิตเรื่อยๆสบายๆไม่เดือดไม่ร้อนนะครับมีโชคลาภจากอาหารขนมนมเนยรวมถึงคนรักราศีพิจิกครับให้เน้นอีกเหรอได้ครับดูนะครับได้ไพ่ The Moon ราศีพิจิกนะครับพอๆกันจับมือกับราศีเมษเลยครับไม่ควรเสี่ยงโชคนะครับเดอะมูนทุกข์กังวลใจปัญหาจะเยอะกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นราศีนะครับพิจิก ไม่ควรเสี่ยงครับราศีสุดท้ายครับราศีธนูได้ไพ่2ถ้วยขอแฟนดีกว่านะครับให้ความสุขความเจริญความมั่นคงได้เพราะคนรักจะให้โชคเพราะฉะนั้นราศีที่โดดเด่นนะครับคือราศีพฤษภนะครับแล้วก็ราศีกันครับยิ่งเสี่ยงโชคนะครับยิ่งรวยใครเกิด2ราศีนี้นะไปเลยครับเต็มเลยครับซื้อเป็นปึกๆเลย <laughs> รวยแน่นอนนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะครับก็ครบแล้วนะครับราศีที่นะครับยิ่งเสี่ยงโชคยิ่งรวยนะครับราศีที่ห้ามเลยนะก็มีราศีนะครับนะนี่นะครับราศีเมษราศีเมถุนนะครับแล้วก็ราศีสิงห์และก็ราศีพิจิกไม่ควรเสี่ยงนะครับ ยังไงก็มาถึงเวลานะครับก็หมดเวลาทุกวันอังคารนะครับกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมในรายการพราวพยากรณ์สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสิ่งต่างที่ดีอย่าลืมนะครับป้องกันล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากอยู่เสมอมีระเบียบมีวินัยโดยเฉพาะบุคคลที่ต้องทำงานกับชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะนะครับจังหวัดต่างๆที่เขาระบุเอาไว้นายจ้างคนเป็นนายจ้างเราป้องกันได้ครับมีความเก่งมีความขยันมีความสะอาดแล้วก็ป้องกันสร้างชื่อเสียงสร้างกู้ชื่อเสียงกลับขึ้นมานะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมลาไปก่อนนะครับรวยๆครับ